โอ๊ย นี่ฉันแค่เตือนแกนะ ถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับลูกชายฉันอีกแล้วก็ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
แม่ครับ นี่ครับรถ
ไหนแม่ขอดูหน่อยสิ สวยจังเลยลูก ว่าแต่ใครเป็นคนซื้อให้ลูกครับ
มีคนบอกว่าเป็นแฟนของพ่อซื้อให้ครับ นี่ครับมีสมุดวาดรูปด้วยครับ
จ้ะลูก
แล้ววันนี้ทำไมพ่อไม่มารับกับแม่ครับ
พอดีว่าพ่อของงานยุ่งนะลูก นี่ไงแม่เลิกงานเนี่ยแม่ก็รีบมารับลูกเลยป่ะเรากลับบ้านกันดีกว่า
ครับ
ขอโทษนะคะคุณครู นี่ใช่น้องลิศหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะแล้วคุณคือ
อ๋อ ฉันมากับคุณพร้อมค่ะ พอดีว่าคุณพร้อมไม่ว่าง ก็เลยฝากฉันมารับน้องแทนอ่ะยังฝากของมาให้อีกนะคะ
คุณคือใครครับ
น้องฤทธิ์ครับคุณพ่อฝากของเล่นมาให้
ครับ
นี่จ้ะ เท่ไหมครับ
เท่ครับ
อ๋อ นายยังมีสมุดวาดรูปด้วยนะ อยากได้ไหมครับ
ไหนได้ครับ
นี่ครับ
แล้วน้าคือใครครับ แล้วพ่อผมอยู่ไหนครับ
น้าเป็นแฟนของพ่อจ้ะ อีกไม่นานเราสองคนเนี่ยจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
น้องฤทธิ์ครับครูว่าเราไปนั่งรอคุณแม่ด้านในดีกว่าเนาะ
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทำไมวันนี้มาแต่เช้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย ห้ามให้ใครเข้าใกล้หรือว่ามารับลูกชายของฉันเด็ดขาดถ้าไม่ใช่ฉันนะคะ
คุณแม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ฉันหวังว่าโรงเรียนจะสามารถดูแลลูกชายของฉันให้ปลอดภัยได้นะคะ
ได้ค่ะคุณแม่วางใจได้เลยนะคะ
ค่ะ ฉันบอกให้เปิดประตูไง
นี่ เธอมาที่นี่ได้ไง
ทำไม ตกใจมากเลยที่เห็นฉัน
ก็ไม่นี่ค่ะ
ผู้ชายเนี่ย พอมันหิวมันก็ไปบ้านนั้นทีบ้านนี้ทีแต่พอมันอิ่มเนี่ยมันก็กลับบ้าน ความจริงเนี่ยฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องพวกนี้หรอกนะ แต่ที่ฉันลดตัวลงมาหาเธอในวันนี้เนี่ยเพราะว่าเธอเนี่ยล้ำเส้นมายุ่งกับลูกชายของฉันก่อน ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะ ว่าอย่ามายุ่งกับลูกของฉันอีก ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของลูกชายฉัน เธอรู้ใช่ไหมว่าเพื่อลูกเนี่ยคนเป็นแม่สามารถทำอะไรได้บ้าง
แล้วเธอล่ะ เธอเคยคิดบ้างไหมว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมาจากเธอ ถ้าเธอยอมหย่ากับพร้อมเนี่ยเรื่องทุกอย่างมันก็จบไปตั้งนานละ เธออย่าคิดนะที่พร้อมเขาอยู่กับเธอเนี่ยเพราะว่าเขารักเธอ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะชี้ทางสว่างให้เธอก็แล้วกันนะที่พร้อมเขาอยู่กับเธอเนี่ยเพราะว่าลูกต่างหากล่ะ เธอก็ลองคิดดูแล้วกันนะถ้าเธอกับพร้อมเนี่ยไม่มีลูกป่านนี้ก็คง โอ๊ย
บ้านที่เธออาศัยอยู่ตอนนี้เนี่ยฉันได้ยกเลิกสัญญาเช่าหมดแล้วนะ อ๋อ และถ้าเธอไม่หน้าด้านอยากกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงอีกครั้งแล้วก็ ฉันก็พอมีทางช่วยเธอได้นะ
นี่แก ยี่
อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาก็รู้กันหมดหรอกว่าเธอเป็นเมียน้อย
อ้าวคุณ ยังไม่นอนเหรอ นอนดึกขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณจะป่วยเอานะครับ
ฉันยอมให้คุณได้ทุกอย่าง ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องนี้
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ
ฉันไม่สนหรอกนะ ถ้าฉันจะต้องเลิกกับคุณเพราะว่าผู้หญิงคนนั้น แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับลูก
นี่ที่คุณหายไป อย่าบอกนะเพราะ
ใช่ ฉันเป็นคนบอกให้มันเนี่ยออกจากที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยซะ อย่าให้กระทบถึงลูก
คุณเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่า
ฉันมาคุยเรื่องที่มันค้างคาให้มันจบ
มีอะไรก็รีบพูดมาดีกว่านะคะ ฉันมีธุระต่อ
ดา ผมขอโทษด้วยนะ สำหรับเรื่องทุกอย่าง คือว่าตอนนี้ ผมยังรักวิเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่าผมแทบจะไม่มีหน้าไปเจอเขาแล้วก็ตาม ตลอดทั้งชีวิตของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วีเขาก็อยู่ข้างๆผมมาตลอดเลยนะ ผมขอโทษนะ ผม เลิกกับวีไม่ได้จริงๆ
แล้วเวลาที่เราสองคนอยู่ด้วยกัน คุณบอกฉันเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าคุณมีความสุขมาก และเป็นตัวของตัวเองที่สุด นี่ เธอรู้ไหมว่าพร้อมเขาชอบกินอะไร หรือไม่ชอบอะไร
เธอไปเอาความมั่นใจมาจากไหน เธอถึงได้กล้าพูดคำนี้ออกมา ฉันกับพร้อมเนี่ย เดินด้วยกันมาไกลมาก เธอคิดเหรอ ว่าเธอจะช่วยอะไรเขาได้
งั้นเธอก็ดูรูปพวกนี้สิ มันก็น่าจะบอกเธอได้แล้วนะ ว่าเวลาฉันกับพร้อมอยู่ด้วยกัน เรามีความสุขมากขนาดไหน เราอยู่ด้วยกันทุกวัน ทุกคืน ไม่เคยห่างกันเลย
เพื่ออะไร เธอฟังนะ เงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่เธอได้ไปจากพร้อม มันเป็นเงินของฉัน ฉันเข้าใจนะ ว่าเด็กที่เพิ่งจบมาใหม่แบบเธอเนี่ย คงหางานอะไรที่มันดีๆ งานสบายๆแบบนี้ไม่ได้ เลยต้องมาเป็นเมียน้อยชาวบ้านเขาแบบนี้ แล้วเงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่เธอได้ไปจากพร้อมเนี่ย เก็บเอาไว้ให้มันดีๆแล้วกัน ถือว่าฉันเนี่ย บริจาคให้เธอแล้วกัน
ดา เธอพอได้ละ เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้ว กลับไปซะ
แล้วคำสัญญาที่คุณให้กับฉันไว้ล่ะคะ
แม่พยายามอย่างเต็มที่แล้วลูก ต่อให้พ่อเขาจะกลับมา พ่อก็คงกลับมาแต่ตัว เพราะว่าหัวใจเนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
แม่ครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลแม่เอง
จ้าลูก